พี่น้อง พี่น้อง
เอา
มันบ่แม่นธรรมดาพี่น้องเบิ่งแหน่
เอาหัวซุบเลย เอาหัวซุบ
ล้มโตคนมันล้มโตคนพุ่นแหม่
เอาหัวซุบเลย
พุ่นแหม่ ป๊า
เอาเอาเอา
ดเจ้าก็ได้
นี่ล่ะมันหมานมันได้หลายตัวก็ย้อนจังซี่ล่ะ
เอ้ยก็โพดดอกหึ เอาถือว่าตัวใดเหลียก็ ฮอดวางพี่น้อง
สีแต้มพี่น้องแหขี้มูกลงเคลื่อนมานี่ครับออกลงครับแหขี้มูกครับ บ่ได้มาจักเทีย สีแต้ม
เอาพี่น้องมื้อนี้เอาแหขี้มูกมาออกโลง มาเล่นน้ำเขื่อนเบิ่งพี่น้อง ว่าสิหมานบ่เนาะจ้ะ มาเบิ่งนำกัน คันแม่นมีเรือนี่สิคักอยู่พี่น้อง เลือกหม่องว่านได้ อันนี้ติย่าง ปลากระบ่อนดีดีบัดนี้น้ำก็เลิกๆเวียงแหก็บ่ค่อยออกดอกพี่น้อง
น้ำเลิกโพด
น้ำเลิกออกซ้ำนั่นก็ดีแล้วเฮาบ่เคยตึกน้ำเลิก
ป่ามันแล้วมันตื่น
แม่น
ช่วงนั้นเฮาวันป่า
เฮาคือบ่ไปยืมเรือเพิ่นฮึ
เสื้อไผ มันอยู่ไกลโพดไหม
เนาะ
ถ้ามันอยู่ใกล้ๆ
แม่นตะกี้จอดแถวนี้เต็มอยู่เนาะ นี่แหมนี่บ่อนอยู่ใกล้ๆนี่แหมอ้ายฟังเสียง
อยู่ไหน
อยู่ใกล้ๆหูนี่ล่ะ
บ่เห็นบ่
อยู่เวิ้งนี่ล่ะนี่
อันมีเรือนี่เขียวเลยเด่น
เวิ้งแถวนี้ล่ะปลาหลาย บ่อนเอาบ่อนเอานั่นเห็นบ่
นั่น เห็นบ่
บ่เห็นหม่องเลยเฮ้ยเฮาได้ยินแต่เสียง อยู่ใกล้ๆหูนี่ดิดุน
ฟากเสาไปนี่ล่ะ
เออนี่แถวนี่ล่ะนี่ โอ้ยอยากมีเรือให้ นั่นดีพี่น้อง
จักโตสาม
เต้
อืม สามโตพี่น้อง
โอ้ย <laughs> นี่ถือว่ามันแล้วพี่น้อง
ได้เสยไหม
อือ พุ่นน่ะ
ได้เสยครับ
เฮ้ย ปลดค่าหนีรถยังเฮ้ย
เออปลดนี่แล้ว เอาพี่น้องปลดปลากันนะครับ
เฮียกับบักโคตรขาดพี่น้องเอ้ยตัวใด เดียตัวใดค่าก็ถือว่า มันหอดวางแล้วจ้ะ
โอ้ปานบ่ไปมัน
<laughs> น้ำเลิกโพด
มันเหลือโพด
น้ำมันเลิกโพด เอ้ยอยากมีเรือ
อยากมีเรือเด้
คันแม่นมีเรือนี่ได้ปลาคักๆนี่ปลาบ่อนดีดีเวิ้งนี่พี่น้องเอ้ย
คุณน่ะ
เอ้า
อุ้ยบ่อนเอาบ่อนเอาทั้งคุณ
แม่นี่แถวใกล้ๆนี่ก็บ่อนแม่
คุณน่ะ นั่นบ่อนอีกแล้ว
ก็ยังวะ ไปหายืมเรือเพิ่นซับหยังล่ะ โทรหาพ่อ
ตัวเขาสิพายมาจังได
<laughs> เนาะ โอ้ย แค่เป็นเรืออยู่แถวนี้ใครเนี่ย คักอีหลี บ่อนดีคักแถวนี้ นั่นเอาอีกแล้ว
พูดน่ะ ใกล้ๆเล่น
อือ โอ้ยอยากมีเรือเด้ นั่นเด็ดตัวหนึ่ง
ฮะ
ยกขึ้นก่อน <laughs> มีเสยพี่น้องเฮ้ยขี้มูกพี่น้องเอาสองตัวนี่อีกตัวหนึ่ง
ได้เสย ได้เสย เฮ้ย โอ้ สองตัวเสยพี่น้องเอาปลดปลาปลดปลาเร็วๆบ่อนอยู่ใกล้ๆนี่
พี่น้องป่าบ่อนดีดีมันแฮงเลิกโพด อื้อ
บ่แตกมันของกัน
บ่แตกเออมันบ่ว่นมันมันบ่ ม่นดอกแต่ว่ามันแฮงช่องแตกแน่อยู่
เอาได้แหไว้ได้นะเพราะว่ามันอยู่ในน้ำได้แหในน้ำบ่เขาทา ปกติแล้วเขาจะสิ เฮ็ดแหทั้งเทิงแล้วยังลงมา <laughs> วันอันนี้เฮ็ดในน้ำเลย
<laughs> โอ้ยอยากตัวสูงกว่านี้เด้ บ่อนดีคักพี่น้องเอ้ยบ่อนป่าบ่อนเฮียงคันแม่นมีเรือนี่อาจสิได้เป็นฝูงพุ่นเด้นี่
อุ้ย
นั่น บ่อนอีกแล้ว
ต่อไม่คักตัวนี้
อย่าดึงเด้อ
บ่พ่อพี่ผมก็เหยียบอยู่พี่
นั่นน่ะ บ่อนเอาบ่อนเอา
พุ่นน่ะ
บ่อนเอาบ่อนเอาแม่ อุ้ย สี่ตัวสี่ตัวสี่ตัวสี่พี่น้องพี่น้อง
เอ้า
เฮียขี้มูกหา
มันมาน
หาไอ้หานี่สองตัวหนึ่งนี่
มือ เอาก็ยังว่ามันพี่ตัวหนึ่งพี่ หกตัว
อุ้ยอุ้ยตกแล้วตัวหนึ่ง
พี่ตัวหนึ่งตัวใหญ่พี่เจ็ดตัวพี่ พี่
ปาดพี่น้อง
เหียขี้มูก
เอาตุ้มไว้ตุ้มไว้เร็วๆขาดก็ขาดพวก
กระต่ายมันติหมานตีสังหาเว้า
ปาดพี่น้องแหขี้มูก
เจ็ดตัว
ตัวหนึ่งไปอาลานแล้ว
เอาปลดปลากันปลดปลากัน
ส้มไว้ส้มไว้ ส้มไว้
ปลดปลาปลดปลา
โอ้ยอย่าดิ้นแห้ง
เขาตีไปแก่ของเก่านะ
พี่น้องปลาบ่อนดีดีคิดว่าปลาอยู่แถบนี้สิเป็นฝูงพุ่นละพี่น้อง
เบิ่งเวทีว่านเหียโลด
เบิ่งโลดพี่น้องเอ้ยเกิดมาบ่เคยหว่านแหน้ำลึกป่านนี้นี่เป็นครั้งแรก ออกบ่ออกอีกเรื่องนึงอืม ตึกอยู่ใกล้ๆหม้องเก่านึงเด้นี่
จัง
เป็นหยังขาจัง
เออ
เลิกไหล
กาจังเลย
<laughs>
มันโย
เบิ่งหันถือเจ็ดโตเบิ่งอันนี้งวดนี้ก็ตึกบ่ไกลหม้องเก่าเด้พี่น้อง มันน้ำเลิกเนาะจ้ะบ่รู้ว่าสิลงไปฮอดไสจังสิว่านได้มัน
ว่าน่ะว่าไหนแล้ววะน่ะ
ย่านอืมบ่อนเอาบ่อนเอา
ว่ากันมีเรือนี่สนุกเอาปลาวะ
อันผู้ถ่ายกล้องนี่สิเพียงคอแล้วเด้เดี๋ยวนี้เยงขาเด้นี่จังได้ซ้ำนี่ <laughs> บ่แม่นหยังเด้ ผู้ตึกแหมันสูงอยู่นั่นแหล้ว
ของต่อ
อันผู้ถ่ายวิดีโอให้นี่แหล้ว เย่งจนสุดขาเหรอ
เอา ต่อไปกัน อันเหียของต่อพี่น้องปลาออกตัวหนึ่งเนี่ย
<laughs> โอ้ยเนาะ
เอาคือปลดแล้ว
มันมีจักตัว มันหันบ่อนตัวใหญ่ใหญ่ มีจังขวาน
คุณว่าอีกแล้วเพิ่น
อือ โอ้ยอันซ่อน
ยังจากตัวเนาะป่านี่
<laughs> มันยังบ่ มันเหลือบ่
เยอะอยู่
ใส่อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่พี่น้อง
โอ้แสดงว่าออกมันออกเหลือตัวหนึ่ง
เหลือตัวหนึ่ง อืม
ของต่อ
ตึกบ่ไก่อีกหมองเก่าเด้นี่ตึกไกลๆนะ
เอาเก็บปลาเก็บปลา เก็บปลา
มาลุ้นอีกพี่น้องปาดปาดปาดมาบ่อนได้บ่อนดีคักเนี่ย เอ้ยป่าแม่มาบ่อนหายแท้พี่น้อง อือเอาออกเทละซ้ำนี่ก็เอาละ <laughs>
มันนั่น ว่านยากมันอยู่ ในน้ำมันนี่เนาะ
น้ำมันเลิกโพด
อืม
เหลือบ่ อืมบ่มีจักตัว
บัดนี้บ่มีตัว
อืม